ฉลองชัย 2 นัดติด ทีมดังแดนโสมส่งผ่าน พรพรรณทำสิ่งนี้ผ่านอินสตาแกรม คลิป เรียกได้ว่าฟอร์มการเล่นของทีมกระเตื้องขึ้นต่อเนื่องพร้อมเป็นขวัญใจคนล่าสุดของแฟน volleyball ทีม IBK อันโทสไปเรียบร้อยสำหรับ ชมพู่ พรพรรณเกิดปราดมือเซตคนเก่งทีมชาติไทย ล่าสุดเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมา IBK อันโทสเปิดบ้านเอาชนะเปปเปอร์เซฟวิงแบงค์ไปได้ 3-1 เซตด้วยคะแนน 21-25 25 20 25-19 และ 27-25 คว้าชัยชนะเป็นนัดที่ 2 ติดต่อกันขยับขึ้นมารั้งอันดับ 5 ของตารางคะแนนโคโววีลีก 2023-24 ได้สำเร็จ โดยอินสตาแกรมของสโมสรอย่าง IBKALTOS ก็ไม่พลาดทำคลิปน่ารักน่ารักตัดไฮไลท์การเซตที่หลากหลายสั้นๆของพรพรรณพร้อมตัวอักษรภาษาไทยแนบคำอ้อนจากเจ้าตัวที่ขอให้แฟนลูกยางชาวเกาหลีเข้ามาช่วยเชียร์ให้กำลังใจเยอะๆก่อนได้รับการกดหัวใจไปอย่างถล่มทลายสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของ IBK อันโทสจะออกไปเยือนศึกหนักพบกับฮึงกุกพิงค์สไปเดอร์ทีมจ่าฝูงของตารางคะแนนที่นำทัพโดยคิมยอน คยองตำนานมือตบขวัญใจแดนกิมจิในวันที่ 4 พฤศจิกายนนี้ตามเวลาประเทศไทย 14 นาฬิกา